สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของคนที่ นิ่งๆใส่กันนะคะ นิ่งใส่กันแต่ไม่ได้เงียบนะ มีการพูดคุยกันอะไรเงี้ย แต่ที่นิ่งคือนิ่งดูท่าทีนั่นเองว่าเอออีกฝ่ายหนึ่งจะพัฒนายังไง แล้วตัวเราเองเนี่ยเออจะต้องทำแค่ไหนเหมือนเหมือนเขาทำเท่านี้เราก็ทำเท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค คราวนี้มาดู energy ฝั่งเขาตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาเนี่ย เอาจริงๆนะ เขาเริ่มแสดงออก หรืออาจจะพูดหรือเปิดเผยนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ คือคุณจะสังเกตได้แหละ คือคุณจะสังเกตได้เลย ตัวเขาเนี่ยเริ่มที่จะเหมือนกับ เปิดเผยเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับสิ่งรอบตัว เกี่ยวกับคนนั้น เกี่ยวกับคนนี้ เรื่องนั้น เรื่องนี้ เริ่มพูด เริ่มแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้น เรื่องของความรู้สึกอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยชีวิตเขาเหมือนพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้ดีในเชิงของการเป็น เป็นคนที่ทำงาน เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นลูกของพ่อกับแม่ เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็น คนคุยของคุณ เป็นแฟนของคุณ อะไรประมาณนี้ คือเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันดีนะคะ ในทุกๆหน้าที่ ในทุกๆสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเอง ซึ่ง ก็ถือว่าโอเค ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย คุณ เหมือนกับ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน ดำเนินมายาวนาน หรือ เหมือนมีการลงใจไว้แล้วนิดนึงอ่ะ จะให้ทิ้งให้เทไปตอนนี้คุณก็ยังไม่อยากนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับตอนนี้คุณก็เลยพยายามที่จะพยุงสถานการณ์ไปในเชิงที่ว่าโอเคเขาคุยมาเท่านี้ คุณก็จะคุยเท่านี้ เขาคุยเรื่องนี้ คุณก็จะคุยเรื่องนี้ เขาชวนคุยเรื่องนั้น คุณก็จะคุยเรื่องนั้นประมาณนี้นะคะ แต่คุณจะคุณจะพยายามเหมือนกับ ไม่ถามอะไรเยอะ ไม่ทำให้เขาอึดอัด แล้วก็เหมือนเหมือนคุยเฉพาะที่ที่มันแบบสบายใจอะที่เขาสบายใจอะไรเงี้ย แล้ว มันเหมือน พอ energy เขาดีเขาสบายใจแล้วเขาคุยกับคุณแล้วมันโอเคใช่ปะตัวคุณเองอะก็สบายใจไปด้วย พอคุณสบายใจเรื่องเขาเรื่องอื่นๆในชีวิตอะคุณก็เหมือนกับมันง่ายไปเลยอะค่ะ เรื่องอื่นก็เออก็ชิลๆก็ง่ายอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่ energy คุณอะ ที่ที่เก็บมาคิดหรือว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะต้องอะไรยังไงอะไรเงี้ย เครู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาอะนะคะ อืม เร็วๆนี้เหมือนตัวคุณเองจะมีการเดินทางปะ จะไปไหนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเดินทางไกลหรือเดินทางใกล้อะนะคะ แต่เหมือนตัวคุณมีการจะเดินทางไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือกำลังจะออกไปไหน ไปกินข้าวข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีการเดินทางนะคะ โอเค อืม ตัวเขาเนาะ เขามองคุณเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นคนที่เปิดโลกให้เขา เช่นคุณพาเขาไปรู้จักอาหารที่ปกติเขาไม่กิน คุณทำให้เขาได้รู้จักโลกของหนังที่ปกติเขาไม่ดูเลย genre นี้เขาไม่ดูเลยอะไรเงี้ย หมายถึงว่าหนังประเภทนี้เขาไม่ดูเลย คุณเป็นคนที่เปิดโลกเขานะคะ ให้มันกว้างขึ้น ทำให้เขาเนี่ยเปิดใจกว้างมากขึ้นเกี่ยวกับทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการมองคน เรื่องของอาหาร เอ่อ การที่ยิ้มได้ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากหรืออะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบ เห็นอะไรมากขึ้นบนโลกใบนี้ แล้วก็ทำให้เขาเป็นคนที่เปิดใจกว้างมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแบบมองคุณนะ แล้วคุณเป็นคนที่ positive มากเลยในสายตาเขาอะ อืม อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ เขาชมคุณนะ แบบที่ว่าคุณ คุณเก่งกับเรื่องที่คุณทำอะค่ะ อาจจะเป็นงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันเกี่ยวกับความ ความสดใส ความ positive ความน่ารัก ความคิดบวกในสถานการณ์ที่มันแย่ของคุณอะ แล้วมันทำให้เขาอะได้รับ energy ดีๆไปด้วยอะไรเงี้ย เขา เขามองคุณดีมากเลย เออ แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณนะคะ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ ไม่ ไม่รู้นะว่าเขาอายุเท่าไหร่หรืออะไรยังไง แต่เวลาที่ เวลาที่คุณมองเขาอะ คุณรู้สึกว่า เขาเข้ามาคุยกับคุณน่ะ สิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาคุยอะ มันจะเป็นสิ่งที่ผิวผิวมาก คือผิวเผินมากอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่โชว์อะไรให้คุณเห็นถึง การวางแผน การ เอิ่ม คิดวิเคราะห์แบบที่ลึกซึ้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันเหมือนกับ เขายังไม่อยากให้คุณเข้าไปในโลกของเขาขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณเองอ่ะก็รู้นะว่าเหมือน เหมือนคุณต้องคอยจับสังเกตเอาว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาคิดกับคนประเภทนี้แบบนี้ อ๋อจริงๆแล้วเขาคิดกับอาหารอันนี้แบบนี้ อ๋อจริงๆแล้วที่เขาพูดถึงหนังประเภทนี้แบบนี้เนี่ยแสดงว่าอ๋อเขาชอบนี่ อ๋ออันนี้เขาพูดถึงอันนั้นแปลว่าเขาไม่ชอบอันนี้นี่ อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณต้องคอยจับสังเกตเอา เพราะสิ่งที่เขาพูดอะไรเงี้ยมันจะผิวเผินมาก ผิวเผินแบบ แบบผิวเผินจริงๆ เช่น อ๋อวันนี้เป็นไงที่ทำงานเหนื่อยไหม อ๋อเหรอ อืม ปกติแหละ เออ คนเราก็อย่างนี้แหละ หนังเรื่องนี้เหรอ อืม สนุก ประมาณเนี้ย คือเขาจะไม่ลงดีฟเลย คือเขาจะไม่แบบ เออ ที่บ้านเขามีปัญหานี้นะ เออ ที่ทำงานเขานะ ลูกน้องเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือไม่เลยนะคะ คุณก็เลยมองว่าตัวเขาอ่ะยังมีกำแพงค่อนข้าง ก็ ก็สูงอยู่ในหลายๆเรื่องที่ไม่อยากให้คุณก้าวข้ามไป หรือตัวเขาเองไม่อยากจะพูดถึง ให้คุณได้ยินได้ฟังหรือว่าได้รับรู้นั่นเองนะคะ อืม ตัวเขานะ มองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ เต็มไปด้วยความ ความรัก ความห่วงใย แล้วก็ไม่มีอะไรแอบแฝง หมายความว่า เขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน เป็น benefit อะค่ะ จากคุณ ตัวตัวคุณเองอะก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเป็นเรื่องของเงินเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย คือคุณสองคนอะมีแค่ใจบริสุทธิ์ที่ให้ต่อกันนะคะ มีแต่ความห่วงใย มีแต่ความหวังดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ <laughs> กลับกันนะ ตัวคุณน่ะมองความสัมพันธ์นี้ว่ามันไม่ชัดเจน มันเบลอ มันไม่ชัดเจน ตกลงเขารักหรือไม่รักเรา เขาชอบเราหรือไม่ชอบเรานะ อะไรอย่างเงี้ย คือมองต่างกันนะ เออ เขามองแบบที่เค้กพูดเมื่อกี้ แต่อันเนี้ยที่คุณมองเขาอะ คือคุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน ตกลงว่า เอ๊ะ จริงๆเขาคิด สิบแปด บวกกับเราหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆเขารักเราหรือไม่ชอบเรา เอ๊ะ หรือว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่า The Moon อะ คือมันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองต่างกันมากเลย เออ ตัวเขานะ ไหนดูสิ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งที่เขาให้อะ สิ่งที่เขามอบให้กับคุณนะคะ คือ The Empress The Empress หมายความว่าคุณเป็นคนที่เขาเชื่อใจ หนึ่ง เขาเชื่อใจคุณมาก สอง คุณเป็นคนที่เขา trust คือเค้กรู้ว่า trust กับเชื่อใจมันก็คล้ายๆกัน แต่ว่า เค้กพูดคำว่า trust หมายความว่า เขา เขาเชื่อใจคุณทุกเรื่องอะ แม้กระทั่งเรื่องของความลับบางอย่าง ที่ถ้าคุณยังไม่เคยรู้เดี๋ยวเขาจะบอก เขาจะพูดเองอะค่ะ มัน มันจะออกมาเอง แต่ แต่ที่คุณได้อะ คือความเชื่อใจเขามีให้คุณนะ แบบที่ไม่เชื่อใจคนอื่นแบบนี้ด้วย แต่ แต่เชื่อใจคุณ แล้วก็ เขาให้ความ ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าเขาโกหก หรือว่าไปทำอะไรนั่นนี่มาก็ตาม แต่เขาอะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เขาจริงใจ แล้วก็ซื่อสัตย์มากกับสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำ อะไรที่เขารู้ว่าทำไม่ได้ เขาจะไม่สัญญา เขาจะไม่โกหก แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ดีๆ ที่ ที่ ที่เขาอยากให้เป็นแบบนี้ค่ะ เออ แล้วก็ เขามองคุณดีมากเลยนะ เอาจริงๆ แล้วเค้กรู้สึกว่า เขา treat คุณแบบที่ช้ามาก ทุกอย่างมันดำเนินไปช้า แต่มันเป็นช้าๆแต่ชัวร์ค่ะ คือไพ่ Empress อะคือเขามองคุณเป็นเหมือนพ่อของลูกแม่ของลูก วิธีที่เขาปฏิบัติกับคุณน่ะ เขาไม่ฉวยโอกาส เขาไม่ ไม่ทำอะไรที่มัน แบบที่คนปัจจุบันทำกันน่ะ เช่นไปกินข้าวกันวันนี้ปุ๊บตอนเย็นมาเขาบอกเออไปค้างที่ห้องเขาไหม เขาไม่ทำแบบนั้นน่ะ เขาจะรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวแยกกันกลับบ้านนะ กลับบ้านดีๆนะ หรือเขาไปส่งคุณที่บ้านอะไรเงี้ย คือ โอ s คูลค่ะ เป็นวิธีการคิดแบบคน คนแบบยุคก่อนๆที่เขาเดทกันอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือสิ่งที่เขานำ นำมาสู่ มันนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ คือไม่รีบ ช้าๆแต่ชัวร์อะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณนะ คุณ คุณนอกจากจะมองความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย ก็จะตามมาด้วยความไม่ชัดเจน ความสงสัย การมีคำถาม บางครั้งคำถามของคุณ คุณถามออกไป และคุณก็ได้คำตอบจากเขา แต่พอได้คำตอบมาแล้วเนี่ย คุณก็ไม่เชื่อเขาอีก ว่าไอ้ที่เขาตอบอะมันจริง <laughs> แล้วเวลาที่ ที่คุณรู้สึกว่าบางคำถามอะคุณอยากถามนะ แต่ไม่กล้าถามอะ แล้วพอคุณไม่ถาม คุณก็จะคิดงงงิ่งงงงิ่งวนอยู่ในหัวคุณแบบนั้นนะคะ ไม่ปล่อยไป เอ่อ อันนี้ต้องลองหาวิธีแก้เอง เพราะแต่ละคนเนี่ยแก้ได้ไม่เหมือนกันเนาะ แต่เค้กรู้สึกว่า มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างแหละ ที่เขาทำแต่มันช้า เขาอาจจะไม่ใช่คนไทป์ที่คุณเคยเจอมา เขาอาจจะไม่ใช่คนประเภทที่คุณเคย เคยเห็นว่าเพื่อนคบ เคยเห็นว่าผ่านเข้ามาในชีวิตคุณหรืออะไรเงี้ย เขาเป็น เป็นคนที่แตกต่างอะค่ะ เพราะงั้น ถ้าจะอยากไปต่อเขาก็ต้องลองเปิดใจ แต่สิ่งที่คุณ energy ของคุณที่มันแสดงออกมาในความสัมพันธ์เนี้ย คือการ ไม่รู้ ตอบไม่ได้ อยากรู้ มีคำถาม แต่พอได้ยินคำตอบไม่เชื่อ ไม่ ไม่เชื่อคำตอบนั้น ไม่แน่ใจอะว่า เอ๊ะ จริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แล้วคุณก็สู้กับตัวเองในใจ สู้กับตัวเองในหัวนะคะ มาตลอด ตั้งแต่รู้จักเขาแรกๆเลยนะคะ จนปัจจุบันนี้ เอิ่ม คราวนี้ สิ่งที่ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันท้าทายมากเลยในความสัมพันธ์นี้ ก็คือการ การอด อดทน แบบที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม เขาไม่รีบ ที่จะ โชว์ความรู้สึกเขาให้คุณได้รู้ ไพ่แปดถ้วยเนี่ย คือเอาจริงๆนะเต็มสิบใช่ไหม เขาก็รักคุณมีใจให้คุณไปแล้วแปดอ่ะ อีกแค่สองเนี่ย เขาเก็บไว้อาจจะเก็บไว้ให้ครอบครัวบ้างให้ตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แปดที่เขามีเขาอยากโชว์ให้คุณเห็นนะ แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลา แล้วมันก็ไม่ ไม่ต้องรีบที่จะเหมือนกับ เขาเรียกอะไร เวลาเราปลูกต้นไม้รดต้นไม้อะ มันไม่ต้องรีบที่จะต้องแบบรดน้ำรดน้ำวันเดียวสิบแกลลอนไม่ใช่อะ มันค่อยๆลดไปทีละวันทีละวันถูกไหม แล้วค่อยๆให้ต้นไม้อะมันโต อันเนี้ยมันก็เหมือนเขาปลูกต้นรักกับคุณอะ เขาไม่รีบ เขาค่อยๆรดน้ำ ค่อยๆแสดงตัวตนของเขาให้คุณได้รู้จัก ทีละน้อยทีละน้อยอะไรเงี้ย แต่บางทีเนี่ยเขารู้สึกว่า บางครั้งเขาก็อยากรีบไง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากรีบนะเว้ย คือ ในความสัมพันธ์นะคะ ยิ่งยิ่งเขารักคุณหรือเขาชอบคุณนะ เขาจะเขาจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างมากที่อยากบอกให้คุณรู้หรืออยากรีบทำกับคุณ เช่นความสัมพันธ์ทางกาย การแบบจับมือถือแขนกอดกันจูบกันอะไรเงี้ย มันมีความต้องการเหล่านี้หมดแหละ เพราะคนเรามันก็มนุษย์อะเนาะ มนุษย์ก็มีมีความต้องการแบบพื้นฐานเหล่านี้อะตามธรรมชาติ แต่ตัวเขาก็ต้องหักห้ามใจไง ไม่รีบ เพราะบางครั้งอะไรที่รีบอะมันก็พังง่าย มาเร็วไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าการควบคุมใจตัวเอง ควบคุมความต้องการของตัวเองเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ challenge ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ challenge มากในความสัมพันธ์นี้ก็คือ ทำยังไงเขาจะเข้ากับครอบครัวเราได้วะ แล้วทำยังไงเราจะเข้ากับที่บ้านเขาได้ คุณรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณกลัวที่สุด กลัวว่าพ่อแม่เขาจะไม่ชอบคุณ กลัวว่าญาติพี่น้องเขาจะไม่ชอบคุณ กลัวแบบ กลัวเขาจะเข้ากับญาติพี่น้องเราไม่ได้ เข้ากับเพื่อนเราไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญมาก กลัวแบบ กลัวว่าจะเข้าไม่ได้อะค่ะ บางคนกลัวว่าต้องย้ายไปอยู่บ้านเขาแล้วจะอยู่ได้ไหม ถ้าวันหนึ่งแบบ เอ้ย แต่งงานกันต้องย้ายไปอยู่กับเขาอย่างเงี้ย อยู่บ้านเขาอะ ที่ที่มีญาติเขา มีแม่เขา พ่อเขา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับครอบครัว คุณกลัวว่ามันจะเข้ากันไม่ได้ หรือทางครอบครัวเขาจะไม่ยอมรับคุณอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็น challenge หรือเป็นสิ่งที่มันท้าทายมากสำหรับคุณ ทำให้ เอ่อ พ่อเขาแม่เขาประทับใจในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าท้าทายมาก เอ่อ แล้วก็มาถึงอันนี้เนาะ สิ่งที่เขาอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เลย ในช่วงเวลาอันใกล้นี้อะไรเงี้ย คือการไปเดท ไปเดทของเค้กหมายความว่าชวนไปกินข้าว เจอหน้าชวนไปกินข้าว รู้ไหมว่าสิ่งที่เขาอยากทำคืออะไร ไม่โอเคอยากกินข้าวกับคุณ อยากนั่งดื่มกับคุณชิลๆ ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย คุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าโอเคแหละ แต่สิ่งที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้น สิ่งเขาอยากทำคือ เขาอยาก อยากเห็นคุณแต่งตัวดีๆ สวยๆ น่ารัก หรือว่าแต่งตัวหล่อๆ ดูแบบ ดูให้ ให้คุณได้เป็นตัวเองในแบบของคุณที่ดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เขาจะได้พูดว่าวันนี้แต่งตัวน่ารักจัง วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย วันนี้เธอดูหล่อนะ วันนี้เธอ เธอดูดีนะในชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากชม <laughs> เขาอยากไปเดทแล้วเขาก็อยากชมคุณ อยากเจอหน้าแล้วก็อยากชมว่าเออวันนี้ใส่ชุดนี้สวยนะ เอ้ยไม่ได้เจอกันมา สองสาม อาทิตย์ เอ้ยหน้าตาดีขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ เอ๊ะ ดู ดูหน้าผ่องใสขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในขณะที่ตัวคุณเนาะ สิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เอ๊ะ เค้กรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีการคุยกันแล้วปะว่าจะเจอกัน ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอเขา หรือรู้อยู่แล้วว่าเขาอยากเจอคุณ เค้กรู้สึกว่าคุณเครียด คือ คือคุณเหมือน เหมือนคนคิดมากอะว่าจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน จะแต่งตัวยังไงดี จะ อืม ไปเจอกันที่ไหนดี หรืออะไร <laughs> คุณ คุณ คุณกังวลนะคะ คุณค่อนข้างกังวล แล้วก็นอนไม่หลับ ตื่นเต้น อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้เค้กจะบอกไว้ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะ เข้าใจว่าถ้าตื่นเต้นแล้วมันจะแบบ เอ้ย นั่นนี่ นั่นนี่ อะไร จะแต่งตัวยังไง อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาอะชอบคุณอยู่แล้ว เขามีใจให้คุณอยู่แล้ว เพราะงั้นน่ะ ก็แต่งตัวแบบที่ ที่คุณมั่นใจที่สุดละกันนะคะ ไม่ต้องกังวลแต่ไพ่คุณน่ะกังวล แล้วคุณน่ะอยากขจัดความกังวลนี้ไป เพราะงั้นน่ะ มันก็มีหลายวิธีเนาะ ที่อาจจะปรึกษาคนใกล้ตัวว่า เฮ้ยแกเนี่ยจะไปเดทกับเขานะ ฉันจะไปกินข้าวเขา ฉันจะไปเจอเขาอะไรเงี้ย แต่งตัวยังไงดีอะไรเงี้ย ก็ถามเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ <laughs> เค้กว่าเพื่อนน่าจะช่วยได้นะ หรือคนใกล้ตัวคุณอะไรเงี้ย อืม ประมาณนั้น คราวนี้ในอนาคตนะคะ อนาคตของความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขาอ่ะยังมีหลายๆเรื่องเนาะที่ต้องทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ ลึกซึ้งกว่านี้นะคะ รู้จักกันลึกกว่านี้ นิสัยใจคอต่างๆนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหน้าที่การงาน การเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองอ่ะ คุณเองก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะ ที่คุณยังไม่เหมือนกับ ยังไม่ได้สำเร็จเต็มที่ค่ะ หมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องการเก็บเงินบางอย่างหรือเปล่า หรือการแบบลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย คือต่างคนต่างยังมีอะไรที่ ที่ต้องทำอยู่ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็ทำความรู้จักกันไปด้วย แล้วก็ต่างคนต่างสร้างฝัน ทำฝัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วย พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ในช่วงระยะเวลาประมาณแบบ เจ็ดสัปดาห์หรือเจ็ดเดือนเนี่ยจะยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็คือทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างยังทำงาน คีปคอนแทค ก็ยังคุยกัน ยังเหมือนค่อยๆค่อยๆพัฒนานะคะ แล้วก็การ การสนทนาการสื่อสารเนี่ยจะยังไม่ได้หายไปอะไรนะ ก็ยังจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อน อ่า แต่เค้กรู้สึกว่าเขาอะใจนิ่งกว่าคุณนะ ใจเขามันแน่นอนชัดเจนแล้วก็นิ่งกว่าคุณนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ความคิดมากคิดเยอะนะคะ อืม กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวเขาจะนิ่งมากกว่า เพราะงั้นก็ลอง ลอง meditate หรือว่าจัดการกับจิตใจตัวเอง สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง คุณจะได้ จะได้เหมือนกับ ทำนำความมั่นใจที่มีอ่ะเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ด้วย เพราะตัวเขาตั้งแต่เขารู้จักคุณอ่ะ เขาก็เริ่มค่อยๆปลูกต้นรักกับคุณมาเรื่อยๆรดน้ำมาเรื่อยๆไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยเพราะใจเขานิ่งมาก ใจเขานิ่งไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใจแต่เขาเลือกแล้วแล้วเขาก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นคนไม่รีบ เพราะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วเหมือนเขารู้ด้วยนะว่าอนาคตอะ คุณสามารถเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากแบบ ไพ่เพจไพ่ Knight ธรรมดาเนี่ยให้เป็น The Empress ได้ Empress คือสูงสุดของไพ่ผู้หญิงเพศหญิง feminine นะคะ เพราะงั้นน่ะในเมื่อเขายังเชื่อในตัวคุณแบบที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกว่าเขาคาดหวังอะไรอะไรขนาดเนี้ย เคก็อยากให้คุณน่ะค้นค้นหา energy ของตัวเองให้เจอแล้วก็ แล้วก็เหมือนกับ ทำตัวเองให้ดีที่สุดเป็นคนที่ดีที่สุดอะค่ะไม่ใช่เพื่อเขาหรือเพื่อใครแต่เพื่อตัวคุณเองที่คุณจะได้ยิ้มหน้าบานภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ววันที่คุณมีความสุขเนี่ย คนที่เขารักคุณอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความสุขไปด้วยไงอืมประมาณนี้นะคะก็ โอเคไปเดทกันก็ขอให้ happy happy นะคะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ